สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้ผมมีสมาชิกใหม่ 2 ตัวนะครับ เป็นนกหงส์หยกพันธุ์ไร้ขนนะครับ ผมล้อเล่นนะครับ จริงๆเขาก็มีขนนะครับ แต่ว่าขนเขาเนี่ยไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าเขาโดนแม่เขาถอนขนนะครับ ทุกคนอยากจะเห็นไหมครับว่าแม่เขาถอนขนตรงไหน ผมจะเอาตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เนี่ยขนน้อยที่สุดเลย แต่ก็ไม่น้อยเท่าลูกของพี่เจกับน้องแจ้วนะครับ ตัวแดงอยู่เลย เนาะดูเหมือนจะเชื่องใช่ไหมครับ แต่เขาไม่เชื่องนะครับ ที่เขาเชื่องกับผมตอนนี้เพราะว่าเขาบินหนีไม่ได้นะครับ ถ้าบินได้ก็แค่บินได้นิดเดียวนะครับ แบบนี้ครับ เหมือน Flappy Bird นะครับ ใครที่เคยเล่นเกมนี้ก็อาจจะรู้นะครับว่าเป็นยังไง ถ้าใครเนี่ยอยากจะรู้ว่าสาเหตุเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ สาเหตุหลักๆก็จะมีอยู่ 3 สาเหตุนะครับ สาเหตุแรกเลยนั่นก็คือ ความเครียด ความเครียดเนี่ยก็เกิดได้หลายสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูนก เช่น สุนัข แมว งู จิ้งเหลนนะครับ พวกนี้เนี่ยก็จะมารบกวนนกนะครับทำให้แม่นกเนี่ยเกิดความเครียดแล้วก็จิกขนลูกนกนะครับ และถอนขน สาเหตุที่2นะครับ คือถึงเวลาที่ลูกนกควรจะลงรัง เพราะว่าแม่นกเนี่ยเขาจะออกไข่คอกใหม่แล้วนะครับ แต่ลูกนกก็ไม่ยอมลงรังทำให้แม่นกเขาจำเป็นที่จะต้องจิกลูกนกเพื่อไล่ให้เขาไปหากินเองนะครับ อันนี้ก็ทำลายลูกเหมือนกันเลย สาเหตุที่3นะครับ นั่นก็คือ นิสัยของแม่นกนะครับ นิสัยเนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่านิสัยแล้วมันเกี่ยวกับการที่แม่นกถอนขนยังไง นิสัยของแม่นกเนี่ยก็คือบางทีเขาจะชอบกินขนอ่อนลูกนก หรือไม่ก็กินขนหนามลูกนกนะครับทำให้ลูกนกเนี่ยไม่มีขนนะครับ แต่ก็สามารถงอกใหม่ได้ สำหรับใครเนี่ยที่ไม่อยากจะให้ลูกนกของทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้ ผมมีวิธีแก้ไขนะครับนั่นก็คือในกรณีที่หนึ่งถ้าเกิดจากศัตรูพวกนี้นะครับก็ควรที่จะเลี้ยงในโรงหรือใครที่มีรั้วนะครับ ใครที่เลี้ยงนกที่บ้านและมีรั้วก็ควรที่จะปิดรั้วนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พวกหมาแมวพวกนี้นะครับมา ผมเนี่ยเคย มีหมาเนี่ยมาเห่าใส่นกของผมนะครับนกหงส์หยกของผมนี่แตกตื่นกันใหญ่เลยนะครับแล้วผมก็ออกมาไล่ ผมนี่ถึงกับปาจับก้อนหินมาแล้วก็จะปาใส่หมาเลยนะครับ แล้วอีกวันหนึ่งนะครับ ก็มีแมวมาอีกทำให้แม่นกเขาเนี่ยเครียดสุดละ ดีดไข่ทิ้งออกจากรังไปเลย แตกเลยนะครับเสียดายไข่มากเลยในกรณีที่สองนะครับ ถ้าใครเนี่ย ไม่อยากให้แม่นกเนี่ย ไล่ เขาเนี่ยก็ควรที่จะจดบันทึกว่าลูกนกเนี่ยเกิดวันไหน พอถึงเวลาที่จะต้องลงรังเนี่ยครับ เราก็ เอาเขาเนี่ยไปอยู่ที่กรงนกลงรังนะครับหรือถ้าตัวไหนเนี่ยอยู่ในรังเราก็ต้องเปิดออกมานะครับถ้าจำเป็นจริงๆอ่ะ ในกรณีที่3นะครับ สำหรับนิสัยของแม่นกเนี่ย แม่นกตัวไหนที่ มีนิสัย ที่แบบเลี้ยงแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนั่นแหละครับเลี้ยงไว้กินขนอ่อนประมาณเนี้ยก็ไม่ควรที่จะให้เป็นพ่อแม่พันธุ์หรือให้เขาออกลูกแล้วแล้วก็เอาไปฝากเลี้ยงนะครับฝากเลี้ยงคือยังไง ทุกคนเนี่ยรู้ใช่ไหมครับ การฝากเลี้ยงนี่คือการเอาลูกนกเนี่ยไปให้พ่อแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งเลี้ยงนะครับ อย่างนี้ก็ดีเลยนะครับ อีกอย่างเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าสองตัวนี้ยังไม่มีชื่อ ใครที่มีชื่อดีๆก็บอกผมได้นะครับ และสองตัวนี้นะครับผมจะไม่ขายเพราะเป็น นกหงส์หยกที่โดนถอนขนคู่แรกของผมเลยนะครับ ใช่ไหมใช่ไหม ตกอีกแล้ว จริงๆเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจไปรับสองตัวนี้นะครับแต่ผมจะไปซื้อนกให้น้องคนหนึ่งนะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยไม่มีขายผมก็เลยต้องไปซื้อนะครับเพราะวันนั้นผมกลับไปที่อำเภอเวียงป่าเป้าพอดีไงครับผมก็เลย ไปซื้อนกซะเลย ฮัลโหล แล้วผมก็ได้ไปเจอความน่ารักของนกที่โดนถอนขนนะครับฝูงหนึ่ง แม่ครับแม่มีรูปถ่ายไหม
ไม่มีไม่ได้ถ่ายไว้
ถ้าทุกคนได้เห็นเนี่ยครับขอบอกเลยนะครับว่าโดนถอนเยอะมากพี่ที่ฟาร์มนกหงส์หยกเนี่ยได้ ยกมาให้ดูนะครับว่ามีนกฝูงหนึ่งเนี่ยโดนพ่อแม่ถอนขนนะครับจริงๆผมก็ไปส่องดูนะครับ อันนั้นมันอะไรอะครับ ประมาณเนี้ยผมตั้งข้อสงสัยกับตัวเอง ใครที่อยากจะรู้นะครับว่าร้านนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ปุ่มตัวไอเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย